ไม่เกมตกปลามาแรงปีนี้ Fish Wave ตกปลาจริงดิ และมาพร้อมระบบงานภาพที่สวยงาม อื้อหือก็มาดิครับ และระบบเรือ drift พี่ก็ drift จังเลยอะไม่ถึงสักที และระบบสุ่มตัวละครที่สุดจะน่ารักที่จะมาตามฤดูกาลของ patch อย่างมากมาย แต่แม่งไม่เคยออกเร็วเลย น้อง ขนาดสี่ดาวน่ารักขนาดนี้ห้าดาวจะขนาดไหน แต่ไม่เคยสุ่มได้เลยนะ และระบบไขปริศนา อัจฉริยะ ระบบเรือที่สามารถอัพได้อีกมากมาย ถ้าคุณมีตังค์นะ เยอะไปไหนเนี่ย และระบบในเรื่องที่น่าติดตามมาก ภาพแม่งอย่างสวยอะ เออใครรู้ว่าเจนี่คือใครบอกทีนะครับ ว่าจะลงตู้มาอะไร น่ากดมาก รวมไปถึงระบบตกปลาที่โคตรจะเพลิน เออเอออืมเออชิวอย่างชิวอย่างชิวชิวมาก สบายมา ระบบเลี้ยงปลาที่น่าตื่นเต้น ว่าจะกลับแต่ละครั้งจะพอไหม แต่มันไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณอัพช่องเยอะพอ และที่สำคัญที่สุดคือระบบการบิน คือภาพสวยและบินเพลินมาก ดูดิ ลุงเป็นลุง <laughs> และที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เกมตกปลาแต่อย่างไรแต่มันคือ
Thank you, Cetus the Tidebreaker.
เออก็นั่นแหละครับ มันคือ Wuthering Waves Online นะครับโหลดมาเล่นกันเยอะนะครับ เพื่อทางคุโระเขาจะใจดีทำซับไทยมาให้นะครับ ขอบคุณครับ